Bas prospeed ครับโปรเทคพัทครับคันนี้ เดี๋ยวดู เขาบอกมา8แล้วเนี่ยนะคันนี้ก็8กัน 8.5 คันนี้เดี๋ยวรอดูนี่เป็นไง นี่ฮะสังกัดไปเล็กชูเกียรติเช่นกันนะ ต้องโอ้โหเดี๋ยวท่อตรงนี้ สุดยอดนี่
ครับสเปคเฟรมนะครับ แล้วก็หน้ายาวนะครับทั้ง3คันนะครับ ถ้าไม่วิ่งผมข้ามรุ่นเลยนะครับ
บอกลายในผู้จัดการโอ มีม้าพันกว่าเขาว่า เบอร์ตัด5ตัวคันนี้นะ สวยๆครับ8ไหมฮะ
1365
8หรือเปล่า
8
8.746 ไอ้49ครับขอโทษนะตบมือด้วย
8749 1365 247
บอกแล้ววันนี้มี8ให้ 8